งดน้ำตาลตัดหวานแค่ สามถึงสี่ วันเท่านั้นนะหมอปอให้ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งตุ่มรับรสของเรานะคะ แล้วก็ระบบประสาทของเราเนี่ยมันจะเซนส์ต่อความหวานมากขึ้น ก็คือจะสามารถรับรู้ความหวานได้ดีขึ้น พอเรากินอะไรที่หวานนิดๆหน่อยๆเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าหวานมากแล้ว มันเป็นผลดีที่ทำให้เราสามารถลดความหวานงดน้ำตาลไปได้เอง แต่ในช่วงแรกๆที่เราตัดเนี่ยเราอาจจะมีความรู้สึกอยากกิน รู้สึกแบบใจจะขาดนะคะ เพราะว่าน้ำตาลเนี่ยเขาก็เปรียบเหมือนกับยาเสพติดเลยนะคะ ที่ว่าถ้าเกิดเราหักดิบไปเลยเนี่ยเราอาจจะทำให้เรารู้สึกโหยโหยวิววิวได้ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอะไรนะคะ มันเป็นแค่ความอยากของเราเท่านั้นเอง ใครที่อยากลดน้ำตาลในเลือดนะคะ เริ่มต้นรักษาเบาหวานหมอปอขอให้ทำข้อแรกนี้เลยนะคะ นั่นก็คือการงดน้ำตาลไปเลย ตัดของหวานตัดอะไรที่มันมีน้ำตาลเยอะๆ ขอเวลาให้ร่างกายเราได้ปรับตัวนะคะ แค่ สามถึงสี่ วันเท่านั้นไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ คุณจะสามารถงดหวานได้เลย แล้วก็ไม่อยากความหวานอีกต่อไปค่ะ